ใส่หลายแซ่บหลายครับ
ใส่ไป1ช้อน2ช้อน <laughs> 2ช้อนครับผม เมนูวันนี้นะครับ แกงอ่อมเนื้อนะครับ นี่ทำการหั่นเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็ฝนตกวันแรกนะครับ เสียงซาซาเลยนะครับผม ก็เตรียมผักเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ หั่นเรียบร้อยนะครับผม สูตรแบบง่ายๆนะครับ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ครับเครื่องปรุงนะครับ จะใส่ปั่นเอาเลยนะครับผมง่ายๆไม่ต้องตำ ใส่กระเทียมลงไป ใส่พริกลงไป
เผ็ดไหมพอเดี๋ยวเผ็ด
ปั่นเครื่องปรุงนะครับ ทำการตั้งน้ำให้เดือดนะครับ ใส่น้ำลงไปนิดนึง นี่ใส่เครื่องแกง เครื่องปรุงที่ปั่นเมื่อกี้นะครับผม
อร่อยไม่รู้จำสูตรไม่ได้
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะครับผม สูตรแบบบ้านๆ ใส่เนื้อลงไป การคนเลคนเลหน่อย ใส่น้ำหน่อยนึง
คนผ่านเลย
ครับใส่ผักลงไป ก็รอผักสุก คนเลคนเลหน่อยนะครับผม ครับอ่อมเนื้อนะครับผม
จากนั้นก็จะใส่ตามชูรสหน่อย
ผงนัว
ใส่หลายแซ่บหลายครับ
ใส่ไป1ช้อน2ช้อน <laughs> 2ช้อนครับผม น้ำตาลหน่อยนึง
ขั่วสักหน่อยนึง ขั่วสักหน่อยนะครับ
ข้าวคั่วหน่อยนึง
รสชาติจะได้หอม
นี่ คนเลคนเล
ชิมครับ ชิมก่อน
ครับผม นี่เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะครับผม จานมาถ้วยมา นี่ครับหอมๆนะครับ แกงอ่อมเนื้อนะครับผม นี่โอ้โหแกมเหล้านะครับผม เมนูเช้านี้นี่ครับ